ฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
ฟังวิทยุมก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตรเรื่องสุขภาพอยากให้หมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กับมีทุกเรื่องเล่าวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันปิกมาพบกับรายการห้องสนทนามก.กู้วันการและก็วันพัด 13 นาฬิกาโดยประมาณนะเจ้ากับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการก็คงจะพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพืชให้กันเดี๋ยวสักกรรมไปพบกับวิทยากรกันนะเจ้าซึ่งท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาก็สามารถรับฟังกันได้กับรายการห้องสนทนามก.ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th www.kurplus612.com www.kurplus1314.com และ www.kurplus1269.com นะเจ้า ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลกนะเจ้า วันนี้เฮาไปปบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพืชไฮ่กั๋นดีกว่า กับท่านอาจารย์สุนันท์ ละอองศรี พร้อมกับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไฮ่เจียงใหม่ กรมวิชาการเกษตรเนาะ สวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับแสงเทียน
เจ้า ท่านอาจารย์สุนันท์
สวัสดีครับท่านผอ.สุทัศน์ครับ
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์สุนันท์ คุณแสงเทียนและก็ผู้ฟังที่ฟังวิทยุมก.ทุกท่านครับ
วิทยุ มก.
อาจารย์ได้ยินลุงงัดโอ้ก่ออาจารย์
เชียงใหม่ทุกท่าน ครับผม
อาจารย์มีประเด็นจะได้เชิญเลยครับวันนี้
ครับก็ จะ ตอบคำถามในเรื่องของนั้นถั่ว หัวจ๊างเนาะ
ครับ
ถั่วหัวจ๊างที่อาจารย์อู้ถึงก็เป็นถั่ว เป็นหัวถั่วลูกไก่เนี่ย
เอาถั่วลูกไก่
ถั่วอันมัน ชิกพีภาษาอังกฤษ
อืม
ลักษณะมันจะคล้ายๆกับ หัว ไก่หัวจ๊างอ่ะ
อ๋อ
มันจะเต่านิ้วก้อยเนี่ย ที่ปลูกลักษณะของต้นมันเนี่ยเหมือนใบมันฝอยๆเป็นพุ่มน้อยๆเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันปลูกได้อันตัง แม่ฮ่องสอนนี่ก็ปลูกได้แต่ว่าผลผลิตแต่ไม่ค่อยดีเท่าใดนะ
อืม
แต่ว่ามัน จะปลูกทาง ต้นดอยก่อทางฝั่งพม่านะ
อ๋ออยู่ตรงปุ้น
ทางปุ้นมันจะ ผลได้ผลผลิตดีกว่า
ครับ
แล้วก็เพิ่นปลูกกันหลายโดยเฉพาะในหลังนาของทางฝั่งปุ้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ บ้านเฮานี่ไม่ค่อยดีอะไรมาปลูกเองที่แม่สอนเมื่อก่อนนะไม่ค่อยมันร้อนๆหนาวๆต้องเย็น
อืม แล้วเขาเอามาเนี่ยอย่างกินอาจารย์
เพิ่นก็เอามาลักษณะเหมือนกับว่าเอามาคั่ว
อ๋อมาคั่ว
แบบถั่วลายเสือนี่ครับ
เออ
คั่วแบบถั่วเหลืองเนี่ยครับ
อืม
กระบวนการคั่วก็เหมือนกันนะครับหมายถึงว่า เอา มาแช่สัก 4-6 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ เอามาผึ่งแดดสัก ให้มันสะเด็ดน้ำ
อืม
เมื่อมันสะเด็ดน้ำเราผึ่งแดดแล้วก็เอามา คั่วในกระทะใบบัวกับเกลือเนี่ยนะกระบวน ทีนี้ ถั่ว แหมตั๋วนึ่งตี้มันออกมาก็ บ่าเดี่ยวนี้ถ้าเป๋น ถั่วแดงหลวงนี่ก็เริ่มออกมาแล้วนะ
อ๋อ
ไปดูตี้อันกาดถามกาดกิโลเท่าไหร่ โอ้ กิโลเป๋น 30 บาท
ถั่วแดงหลวงเนาะ
ถั่วแดงหลวง มัน
ไปปลูกกั๋นอยู่ตางใดอาจ๋ารย์
ถั่วแดงหลวงเนี่ยมันจะเป๋นพืชไร่ตี้ปลูกบนตี้สูงนะ
อ๋อ
ทางแม่ฮ่องสอนในระดับประมาณ 1,000 ขึ้นไปอะ แล้วก็ตางแม่ฮ่องสอนเนี่ยปลูกกั๋นเยอะ แล้วก็ทีนี้ว่าตางลุ่มเฮานี่ปลูกมันบ่ได้ เพราะว่าอากาศมันบ่เย็นต่อเนื่อง
อากาศบ่เย็น
ฮัลโหล
เจิญครับ
อ๋อ ไอ้อากาศมันบ่ค่อยเย็นต่อเนื่อง ทีนี้ก็ทำหื้อปัญหาผลผลิตมันบ่ดีอะ ต้นเจริญ ก๋านเจริญเติบโตทางต้นก็บ่ค่อยดีเต้าใด
อ๋อ
ส่วนเรื่องของอันพืชหลังนาเนาะ
ครับ
พืชหลังนานี่เฮาสังเกตดูบ่ดีนะ ผมไปปั่นจักรยานแถวตังเจียงใหม่ เอสันทราย ดอยสะเก็ดนี่นะ
อืม
ถ้าเปิ้นนั้นเกี่ยวข้าวเนี่ย เปิ้นจะเอาเครื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวเนาะ
อ๋อ
ทำหื้อสภาพนาเนี่ยมันเปลี่ยนไหมครับอาจารย์ นอกจากสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนแล้วนะ สภาพปะนอดดินมันก็เปลี่ยนนะครับ
อ๋อ
เปลี่ยนนี่หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลูกถั่วเนี่ยเฮาเกี่ยวมือสมมุติเนาะ
แม่น
เดิมอะ เกี่ยวมือ พูดถึงว่าก๋านปะนอยอะ ความแน่นของดินน่ะ ในแปลงมันจะเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยนี่หมายถึงว่ามันบ่ถูกรถย่ำอะ
ครับ
ถ้าเดี๋ยวนี้มันใจ๊เครื่องเกี่ยวนวดนะ ข้าวมันก็จะหลังไอ้ เปิ้นฮ้องว่า ตอเฟืองมันก็โดนรถย่ำเนาะ แล้วก็มันฮ้องว่าฟางตี้มัน เปิ้นฮ้องรถเกี่ยวมันปูออกมานี่ก็ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเปิ้นมีเครื่องทำฟางอันนึ่งก็จะเอารถเข้าไปดำเนินการเก็บเนาะ
ครับ
เก็บหมายถึงว่าทำฟางเป๋นก้อน เป๋นก้อน เป๋นก้อน แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ก็เปิ้นก็เกี่ยววางลายแล้วก็มัดเข้า กองเข้า ตี๋เข้าเนาะ แต่งแล้วก็ตอเฟืองมันก็ดูเรียบร้อยดีอะ เวลาเปิ้นจะปลูกถั่วเมื่อก่อนเปิ้นก็เตรียมตัดตอซังพ่อง แล้วก็ปลูกถั่วหยอดต๋ามตอซังเนี่ย ระเบียบแบบแผนมันก็ชัดเจนเนาะ
ครับ
ในเมื่อก่อนนี่นะ แต่ว่าบ่าเดี่ยวเนี่ย แปลงนามันก็สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไปอย่างที่เล่าฟังว่าใช้เครื่องเกี่ยวมันก็ มีการแน่นของดินนะ
อืม
จะ
อืม
การเตรียมพื้นที่เนี่ยมันก็จะดูยุ่งยากอ่ะ
อืม
เวลาไปดูเนี่ยดูยุ่งยากแล้วก็ ถ้าเป็นประเดี๋ยวของอย่างของ ในสูตรนี่ มันไถเตรียมดินไปเห็นนักอ่ะ จะประไถเตรียมดินนี่ก็ จะมีอยู่สองพื้นที่ก็คือว่าพื้นที่ที่ ทางแม่ฮ่องสอนทางเขตที่มันอยู่ใกล้ ดอยต่างอย่าง
อืม
ปะท้องว่าทาง แม่แตงนี่ก็เป็นบางส่วนเนาะ
ครับ
ทาง เชียงดาวทางแล้วแต่พื้นที่ว่า ยังเกี่ยวมืออยู่
อืม
แล้วก็มีการปลูกถั่ว โดยหลังนานี่ก็ยังต่อเนื่องที่ว่าเหลือประมาณพื้นที่ประมาณแสนกว่าไร่นะ แต่ถ้ามาทางดอยสะเก็ดสันกำแพงมาเลยเนี่ยโอ้ เป็นเครื่องเกี่ยวนวดอย่างที่ลุงงัดว่าเมื่อกี้คือมันความสะดวกอย่างที่ได้
อืม อืม อืม
สภาพ แวดล้อมของนาก็เปลี่ยน
ครับ
สภาพแวดล้อมของคนเนี่ยก็เปลี่ยน
อืม
คนนี่ก็เมื่อก่อนก็หนุ่มเนาะลุงงัดก็ว่า นึ่งเข้าเคยไป <laughs> แล้วก่อน คนก็อายุสวขึ้นไปอ่ะ
แม่น
ทีนี้ก็ ความเปลี่ยนของ อากาศก็เปลี่ยนนะครับ
อืม
สภาพแวดล้อม หรือว่าสภาพแวดล้อมในทางกายภาพแล้วก็ทางชีวภาพทาง เรื่องของ การผันผวนของราคาก็เปลี่ยนไปนะ
อืม
ทีนี้ถ้ามามองในเรื่องของพืชหลังนาเนี่ยมันก็อย่างที่ อาจารย์ ทำลงงานว่าที่ว่าเข้ามันใช้น้ำหนักเนาะ
อืม
น้ำก็ไม่ค่อยมีนะเขื่อน
อืม
ทีนี้ก็ เข้าได้มันใช้อยู่ 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะต่อไร่นะ ต่อฤดู ถ้าเป็น ว่า หมู่พืชไร่เนี่ยไม่ใช้ประมาณ350เกิน400นะ
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อฤดูกาลเนี่ยต่อไร่นะ
อืม
นี่เรามามองว่า บางที่เนี่ยสามารถที่จะ ปลูกถั่วเหลืองได้เนี่ย ก็จะเป็นสองลักษณะอย่างที่ลุงนัดว่าคือว่า ในรูปแบบของเกียว ขายฟักสดเนาะ
อืม
ขายเป็นแบบสดอะ เกี่ยวขายอันนี้ได้กำไรมีหลายที่ที่เขาทำเป็นปลูกเป็น2 อาทิตย์ปลูกเสื้อเนี่ยนะ
อืม
แล้วขายเป็นสดเนี่ยนะ
แล้วเป็นถั่วเหลืองถั่วเหลือง
แบบแรก
ฟักสดหรือว่าถั่วเหลืองธรรมดา
ใช้ถั่วเหลืองธรรมดา
อ๋อ
เชียงใหม่60นี่นะครับ
แต่ว่าเก็บขายตอนมันสดสดอยู่อีเนาะ
แม่นแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ทยอยเกลียวแล้วก็ ต้ม ต้มแล้วก็มัดขายโอ้เปิ้นได้ เปิ้นว่าโอ้ดีกว่าอาจารย์ดีกว่าเป็นถั่วแห้งเจ็บนักอ่ะ
อืม อืม
เหมือนถึงปรับรูปแบบนะอาจารย์เนาะ
แล้วอากาศหนาวเย็นนี่มันจะปลูกได้วะอาจารย์
โอ้ถ้าเกิน16เนี่ยสบายครับ
อืม
บอกบ่เกิน15เนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าต่ำกว่า10อ่ะ ความงอกมันแทนที่ว่าจะงอกสัก4สัก5วันงอกเลยเนาะ
อ๋อ อืม
บางทีจะเป็น7วัน เป็น10วันมันก็มีนะ
โอ
กว่าจะงอกนะครับ
้ อืม
แต่ว่ามันจะถ้างอกจ้าเนี่ยต่ำกว่า10เนี่ยนะแต่ถ้ามันงอกขึ้นมาได้แล้วก็พอดีละ ครับ
ฮัลโหล
ครับ
ได้ยินอยู่อาจารย์
ได้ยินครับ
อืม
ทีนี้ก็ถ้าสมมติว่าถ้า เป็น ถั่วฟักสดเนี่ยไม่เป็นถั่วตะกี้ผมพูดถึงถั่วธรรมดาหมายถึงเชียงใหม่60กาสจ5กาเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นถั่ว ฟักสดนี่ก็จะเป็น มีพันธุ์เชียงใหม่1
อืม
กับพันธุ์เชียงใหม่84-2ที่กินหอมใบเตยอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าปลูก ถั่วประเภทนี้ก็อายุสักอุณหภูมิเกิน15ก็โอเคแล้วครับ
อ๋อ
แต่วิธีการปลูกนั้นมันก็ต้อง แตกต่างไปจากถั่วธรรมดาหน่อย เพราะว่า มันจะต้องมีการเตรียมดินดีๆ
อืม
ใส่ปุ๋ยก็ต้องพอสมควรนะ
อืม
ปุ๋ยหมายถึงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะ แต่เตรียมต้นเหมือนผัก เพราะว่าถ้า ถั่วธรรมดาเนี่ยถ้าปลูกก็ต้องเตรียมดินก็ได้ แล้วก็ ดูแลเป็นปกติดูแลได้น้อยกว่าเนี่ยกินปุ๋ยก็น้อยกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะ
อืม อืม
ดึงไนโตรเจนจากอากาศเอามา เป็นห่อเอามาเก็บไว้ที่หากมันต้นถั่วต้นอย่างก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้
ถั่วฟักสดเนี่ยอายุมันสั้นหน่อยอาจารย์
ถั่วฟักสดนี่ก็จะอายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ65 ถึง 75 วัน
อ๋อ
แล้วก็ถั่วธรรมดานี่ก็อายุก็95 ถึง 110 วัน
แล้วถั่วฟักสดมันต้องการปุ๋ยนะเนาะ
ขึ้น ต้องการปุ๋ย หรือต้องการการเตรียมดินที่ดี
อ๋อ
ถ้าเตรียมดินดีนะแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยถึงให้น้อย
อืม
ถ้าอู้ถึงปุ๋ยถึงให้น้อยถ้าเปรียบเทียบกันกับถ้าถั่วธรรมดาเนี่ยใช้สัก10 กิโลต่อไร่เนาะ
ครับ
แต่ว่าถั่ว ฟักสดเนี่ยต้องใช้ประมาณ40 ถึง 50เนี่ย กิโลต่อไร่มันถึงจะผลผลิตเต็มที่นะ
แล้วที่เกษตรกรปลูกถั่วเหลืองฟักสดที่เคยอู้กันนะ เปิ้นปลูกแล้วเปิ้นเนี่ยใดเอาไปขายอาจารย์ ไปขาย
ครับ
ขายแบบใดฮะ
ครับที่อันที่ปลูกมีสองอย่าง สองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือว่าทางบริษัทที่เป็น ก็เท่าว่าเป็นโรงงานที่ทำ ถั่วแช่แข็งส่งนอกอ่ะ
อืม
เปิ้นก็เอาเปิ้นจะมีอัน เป็นมีหัวหน้า หัวจุดในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีเจ้าที่ส่งเสริมของเปิ้น ไป เปิ้นเอาไป แจก แบกเมล็ดเนาะ
อืม
ดูแลแนะนำกำหนดวันที่ปลูกวันที่ปลูกนี่ต้องกำหนดว่าวันนี้มันปลูกวันที่1เนอะชุดนี้นะ อันนี้กับวันที่15เนอะนะนี่วันที่ 20อย่างสมมตินะ
อืม อืม อืม
เปิ้นก็จะกำหนดว่า เปิ้นกำหนดวันปลูกนี่ก็จะกำหนดวันเก็บเกี่ยวได้ไง แล้วก็การดูแลรักษา การ ให้ ปุ๋ยให้น้ำโน่นนี่น้ำนี่ก็เป็นแพ็กเกจไปตามเป็นห้อมีเหรอมี GAP ประกอบเนาะ แล้วก็เข้า โรงงาน เมื่อถึงเวลาปุ๊บจะบอกเกี่ยววันนี้เนอะชุดนี้นะเกี่ยวเรียบร้อย
ครับ
มันก็มีเกี่ยวมีสองอย่างก็คือเกี่ยวมือเกี่ยวมือ
อืม
เกี่ยวมือเสร็จ ถ้าเกี่ยวมือ บางที่ก็เปิดกระจายเครื่องเกี่ยวนะครับ
อืม
เครื่องเกี่ยวแล้วก็สลัดเอา ฟักออกมาเลย หมายถึงว่าฟักสดนะครับ
อืม
แล้วก็ทำปกตินี่ก็ใช้ เกี่ยวมือแล้วก็ มาช่วยกันเด็ดบงเด็ดใบออก คัดเกรดออกมาเป็นสามอย่างเลยนะอาจารย์
อืม อืม อืม
เกรด A ก็มีฟักอยู่3เมล็ด หรือว่า2เมล็ดต้องเต้ง
อืมอืม
ต้องงามเลยเนาะ อันสองนี่ก็มีฟักโอ้เป็นใน เหลือเม็ดเดียวห้อง2เม็ดบะเค็ด ตรงกันห้องนี่นะ
อืม
แยกออกไปหรือว่ามีเป็นรีบก็เอาออกไป แล้วก็เปิ้นไปซื้อเฉพาะ ที่เป็นเกรด A เนาะ
อ๋อ
เกรด A แล้วก็เอาใส่ถุงแยกไว้ ไปถึงโรงงานก็ รถตั้งแต่สมมติว่า เกี่ยวเมื่อเช้ามาแรงสักบ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็รถก็มารับเข้าโรงงานเข้าโรงงานก็
อืม
ทำขบวนการ ในเรื่องของการ เพราะว่า ทำให้มันสุกแล้วก็ทำแช่แข็งเนาะ เป็นกระบวนการเปิด
อ๋อ อืม
แพ็คบรรจุสูญญากาศใส่ตู้คอนเทนเนอร์ก็เอาไปส่งทางประเทศนอกนะ ส่วนเกรดที่มันเป็น BC
อืม
ก็ที่เปิดมาขายตามกาดนัดบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ
ผมก็ยังไปซื้อมา อันนั้นคือเปิ้นว่า มัน บ่ได้มาตรฐานที่ไปส่งนอกเนาะแต่ว่าบ้านเฮายังกินได้อยู่ ทำส่วน
เราต้องไปต้มคนเดียวเนาะ
เฮาต้องไปต้มคนเดียว
อ่า
เอาไปต้มคนเดียวนี่ก็ ลักษณะการต้มนี่ ถั่ว แระที่เรากำลังอู้ถึงกันนี่ก็ จะต้องต้มน้ำให้เดือดเนาะ
อืม
ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอา ฟักมันที่เราซื้อมาเนี่ย เอาลงไปในน้ำ
อืม
ได้5 นาทีปุ๊บนี่ก็ต้องตั้ง ยกลงมานะ
5 นาทีกับป๋ง
ผงแล้วก็เอาไป ใส่ตะแกรงเหลือกับฟักแล้วก็เอาฟักนะเอาไปแช่ น้ำเย็นทันที
อ๋อแช่เย็นทันที
ถ้ามีน้ำแข็งใส่ก็ซ้ำดี
อืม
ประเดี๋ยวมันต้องใส่แล้วก็หนาว
อืม
<laughs> แล้วก็มันก็ฟักมันจะสีเขียวครับ
อ๋อ
แต่ว่าบ้านเฮานี่อย่างถั่วธรรมดาในเวลาเปิ้นเอา ต้มเอานึ่งตึกเค็ดเนาะ
ครับ
มันก็จะออกมาปุ๊บมันจะเหลืองเนี่ยครับ
อืม
มันจะบ่เขียว เพราะเราไม่ได้นอกน้ำเนี่ยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็น ในเปิ้นว่าไอ้ ถั่วปี้เป็นถั่วฟักสด กับเป็นถั่ว และตีของ พื้นเมืองบ้านเฮานี่นะ
อืม
วิธีการก็ จะเป็นลักษณะของการ ขายสดแล้วก็ เวลากินสดเนี่ยมันก็จะอายุประมาณ70 วัน 75 วันเนี่ยมันจะเราสามารถเลือกเกี่ยวได้แต่ถ้าสมมติว่า ถ้า ไป ปล่อยมันเก็บเกี่ยวแห้งอย่างที่ลุงงัดว่านะ195 ถึง 110 วันน่ะต้องเกี่ยวพร้อมกันนะ
อืม อืม
เกี่ยวพร้อมกันแล้วก็ต้องเอาไป ตาก
อืม
เอาไปตากแล้วก็เอาไปนวด นวดแล้วถึงเอาไปขาย
เออ
แล้วแต่อย่างประมาณนี้นะครับอันนี้ความแตกต่างของถั่ว ที่เป็นถั่วฟักสดแล้วก็เป็นถั่วแห้ง
แล้วในนานี่ เขาจ้างปลูกถั่วดินพ่องขออาจารย์
ในนานี่ก็ปลูกถั่วดินประเดี๋ยวนี้ก็ถ้าหลังนาอย่างที่อาจารย์ว่านี่ก็ ปลูก เป็นหลากหลายนักขึ้นนะครับ
อืม
คือว่าบ่ใช่ปลูกกระถั่วเหลืองปลูกถั่วเหลืองก็เป็นบางส่วนบางพื้นที่เนาะ
ครับ
แล้วก็ปลูกถั่วดินนี่ก็ ต้อง เตรียมดินเพื่อห่อไถพรวนเนาะ
อืม
แล้วก็ยกห้อง ยกห้อง ยกห้องแล้วก็ถึง จะปลูกก็โดยระยะก็ประมาณ40 คูณ 20ครับ
อืม
หรือว่า40 คูณ 50ถั่วดินนี่ก็เปิ้นก็จะ ประเดี๋ยวนี้ก็คือ เปิ้น แจ้ให้มันงอกก่อน
อ๋อ
เอาไปแจ้น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปบ่มไว้สัก คืนสองคืนเนี่ยนะแล้วแต่งอกมัน เริ่มงอกมาเนี่ยเวลาไปปลูกเนี่ยมันจะ พอเนาะ มันจะแข่งขันกับหญ้าได้ดี
อื
<laughs> ว่าปลูกอย่างน้อย
ม อืม
ถ้าเอาไปปลูกเลยแต่มันกว่าจะงอกมาเนี่ยหญ้างอกก่อนนะมั้ง
แล้วพอปลูกห่างกันสักเท่าใดถั่วดินเนี่ย
ประมาณ20 คูณ 40ครับ
อ๋อ20 คูณ 40
ฮอนนึงก็ประมาณ80ถึงเมตรเนาะ
อืม
ก็ประมาณนะครับครับผม
ระหว่างแถว40เนาะ
ครับ
ระหว่างหลุมสาวหนึ่ง
ครับ
ยอดสักกี่หลุมกี่เมล็ดเนี่ย
ยอดที่ถ้าถั่วดินที่เป็นลายเสือนะเขายอด2 เมตรนะครับ
2 เมตรเนาะ
2 เมตรถ้าเป็นเขาต้องเช็คความงอกเพราะมันมีความงอกอยู่แล้ว2 ต้นต่อหลุมนะครับ
แล้วลายเสือนี่ส่วนหลายไปปลูกแม่ฮ่องสอนกันอาจารย์
มีอยู่ ที่แม่ฮ่องสอนนี่ส่วนมากจะปลูกฤดูฝนครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
ประเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แล้วก็ หลังนานี่ก็เป็นทำส่วนหนึ่ง
อืม
แต่หลังนาที่นักนี่ก็คือที่ภูซางอะครับที่พะเยานะ
อ๋อพะเยา
นักขนาดอะ
อ๋อ
ในหลังนานี่แม่นหมดอะ
อืม
แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่อันให้ผลผลิตสูง ให้ผลผลิตดี ฤดูฝนนี่ก็ ที่แม่ฮ่องสอนนี่ก็เขาได้ประมาณ80 ถังถึง120 ถังเลยนะ
อืม
หมายถึงว่า ถั่วลายเสือนี่นะครับ
แต่มันยากตอนต้องเสียแรงงานในการ ปลิดถั่วออกจากต้นเนาะ
แม่นนะครับก็
อืม
เหมือนที่ลุงนัทว่าคือ มันจะทยอยทำมาเนาะ ทยอยทำเป็นช่วงเป็นช่วงนี้กัน
อืม
ก็ยังพอหมายถึงว่าพอได้หมายถึงว่าเรื่องของนั้น เป็นเพราะว่าถ้าในพื้นที่ที่ มันรกเนี่ยมันม่วน คนเฒ่าละอ่อนก้าเนี่ยมาเก็บกันหมายถึงลายเสือเนี่ยนะถอน
อืม
ในนี้ถอนออกมาปุ๊บ มีทีมทำทีมก็ไป แยกเฉพาะ ฟักที่ได้มาตรฐานออกมา
อืม
เอา ใส่ปี๊บ ปี๊บละ20 บาท20 บาทเนี่ย เพิ่นก็จ้างเป็นปี๊บเนี่ยครับ นะครับ
ถั่วดินต้มในกี่วันได้ถอนอาจารย์
ประมาณ3 เดือน3 ติ๊ดกับ3 วัน
อ๋อ
หมายถึงแก่ที่ถอนได้นี่นะครับ
แก่ถอนได้นี่นะ
ครับ ถ้าไปถอนนมกันที่มันก็จะเป็นปัญหาเวลาเอาไปซื้อเจอถั่วมาให้แก่ไปถอนเนาะ
อืม นั่น
เวลาเอาไปซื้อนี่อันนี้ก็ไอ้อย่างว่าสีอ่อนไป อันนี้ก็สีเป็นลมไป
อืม <laughs>
เป็นถั่วลมไป
ครับ
ครับ
อืม
มันก็ไอ้ประมาณนี่แหละอายุมันได้ตีเนี่ยถ้าสังเกตทำอย่างนึงก็เวลาถอนออกมาเนาะ เวลายกตัวอย่างว่าไอ้นี่จะได้เกี่ยวอย่างถอนออกมาปุ๊บเนี่ย เอาแกะดูฟักตี้มันใหญ่สุดน่ะ เอาแกะดูทางใน
อืม
แกะดูทางในแล้วก็จะหันว่า เป็น ปะน้อยครับมีสีน้ำตาล ขูดเปลือกทางในเป็นสีน้ำตาลนะ
อืม
สีน้ำตาล สีน้ำตาลในปะน้อยว่าที่ทางในมันนะถ้ามันเป็นสีขาวๆก็ไปได้ละ
ครับ อ๋อ
ครับ
นับอายุดีกว่าเนาะ
นับอายุดีกว่า ครับ
อืม ปลูกถั่วดินในนานี่ได้ถอนยากนะ
โอ้มันนั้นขึ้นอยู่กับดินนำกำครับ
อ๋อ
ดิน ถ้าสมมติว่าดินเป็นดินร่วนแถวสะลวงก็แถวโมเนี่ยก็ปลูกกันหลายนะ
อ๋อปลูกหลายเนาะ
ครับ
ก็ติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนโทรศัพท์ 081-950-4785 081-950-4785 นะคะเวลาเสี่ยงเห็นละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามก.วันการและก็วันพัด 13:05 น.กับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ผู้ดำเนินรายการคุณพิสันเนียมทรัพย์ผู้คุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่พร้อมเครือข่ายตึงสี่ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนยินดีจะนักที่ติดตามปากกันได้ในเตือบต่อไปสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับ